อันนี้คือ ต้นอะไรคะ ใคร ใครพอทราบบ้างไหมคะ เพื่อนๆเขาคนไหนพอรู้บ้างไหมคะว่า อันนี้คือ ลูกอะไรคะ ต้นอะไรแล้วก็ลูกอะไรคะ นี่ค่ะ เป็นลูกเล็กๆนะคะ ขึ้นเป็นพวงค่ะ ดกมากทีเดียว นี่ค่ะ ใครรู้ช่วยบอกทีนะคะว่าเป็นลูกอะไร นี่ค่ะ ต้นเขาสูงทีเดียว แล้วก็ ลูกเยอะเลยค่ะ ว้าว มีดอกด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้คือดอกเขานะคะ ค่ะ ใครรู้ช่วยบอกพี่ปูทีนะคะ ว่านี่คือต้นอะไรค่ะ